สวัสดีครับไกด์ล้านนานะครับผมจาก YouTube Channel TheGuidelanna ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดห้วยปลากั้งนะครับผมตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คงเป็นองค์ เจดีย์องค์ใหญ่นะครับตรงนี้ ก็เป็น วิหารตรงนี้สวยงามมากครับมีพญานาคอยู่ด้านหน้านะครับ สวยองค์ หลังใหญ่เลยนะครับแล้วก็ข้างๆกันนี้เป็น ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับองค์ใหญ่มากเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ผมจะให้ดูขนาดข้างบนมีเครนนะครับผมจะให้ดูขนาดของคนที่กำลังทำอยู่นะครับ นั่นครับ อาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับเพราะผมซูมเยอะ เนี่ยครับ คนงานกำลังทำงานอยู่ ตรงเศียรเจ้าแม่กวนอิมครับ องค์ใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราเดินไป องค์เจดีย์ตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ ครับผมตอนนี้ก็เรากำลังจะเดินเข้าไปที่ เจดีย์ตรงนี้นะครับวันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับอาจารย์พบโชคอยู่ พระอาจารย์พบโชคก็อยู่ที่ตรงนี้เลยครับ เราไปกราบอาจารย์กันครับ